สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ เราจะมาแกะวินิจฉัย สวิตช์3ขานะครับ AC นะครับ 250 โวลต์ 10 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มานะครับมาดูข้างในครับ มีอะไรครับ จะมีหลอดไฟนะครับ แสดงสถานะนะครับ นี่นะครับ ยากนิดนึงนะครับ นี่ครับ ออกแล้วครับ ยกขึ้นมาดู นะครับ ภายในนะครับก็จะมี แผ่นโลหะนะครับ ไว้กระดกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สมมุติเรากด ข้างตัวที่เปิดนะครับ แผ่นโลหะก็กระดกมาโดนไฟตรงนี้นะครับ โดนสวิตช์ตรงนี้นะครับ ไฟก็ จะติด แล้วก็จะครบวงจรครับ นี่ครับ กระดกกระดกอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ กระดก ตัวนี้ก็จะยก ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ขา นี่เรียกขานิวตันนะครับ นี่เป็นขาลายนะครับ ตอนที่เรายัง ออฟไว้อยู่เนี่ยครับ ปิดไว้อยู่เนี่ย ขาตัวนี้ก็ จะมาแตะที่ ขาลายนะครับ ลายเฉยๆนะครับ นี่นะครับ กระดก ส่วนขานิวตันเนี่ยก็ยังไม่แตะนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> ถ้าเรากดลงไปนะครับ กดเปิดนะครับตรงนี้ก็จะกระดก ไปแตะ ที่ขานิวตันนะครับ เกิดครบวงจรครับผม ครบวงจรปุ๊บ สวิตช์ก็จะติดนะครับ นี่นะครับ นี่ผม ตรงนี้ข้างในนี้ตรงนี้นะครับ จะมีหลอดไฟครับ หลอดไฟเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับ ขาตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็น ขานิวตันนะครับ นี่นะครับในสวิตช์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขาลายครับ นี่นะครับ ประกอบลงไปนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ บาง รุ่นนะครับ บางยี่ห้อนะครับ ขานี้นะครับนี่นะครับ อาจจะเป็นขาลายนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่เคยประกอบบางรุ่นแบบนั้นนะครับ ผมเจอแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขานิวตันนะครับกลายเป็นขาลายนะครับเนาะ ไฟเข้าตรงนี้นะครับลายออกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นนิวตันตลอดนะครับสีทองนี่นะครับ ต่อแบบนี้นะครับ ก็ไม่เคยช็อตนะครับผม โอเคครับผม ถ้าสมมติว่าคลิปนี้มีเป็นความรู้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้คลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะมาให้ความรู้อะไรอีกนะครับกดติดตามไว้นะครับ ช่วงนี้อาจจะห่างหายไป นานนะครับเพราะว่า ติดภารกิจนะครับทำ YouTube หลายช่องนะครับ ก็ฝากช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ